ขึ้นได้แล้ว อู้ หัวงามครับ หัวมันงามๆ อยู่ครับ มาครับ นี่ ว้าว สวัสดีครับ มาพบกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยละครับผม ครับ มื้อนี้หนุ่มน้อยพามาเข้าป่าหาเลาะขุดมันแซงคือเก่าละครับ ครับ มาฮอดป่าแล้วนะครับ มื้อนี้มาหมายดินแก่นนะครับผม เดี๋ยวไปถ่าลุ้นถ่าชมกับหนุ่มน้อยเลยนะครับ ว่าสิหมานบ่มื้อนี้พี่น้อง มาพบพ้อกันในวันที่ 21 ธันวาคม 2567 นะครับผม เดี๋ยวไปถ่าลุ้นถ่าชมกับหนุ่มน้อยเลยนะครับ มาครับ หัวนี้พี่น้อง ลุ้นนำกันครับ หัวแรกแหกหมาน สิหัวใหญ่ส่ำใด ดินแก่นๆ พี่น้องมื้อนี้ เอ้ย สับลงไปครับ งัดลงไป หมายดินแก่นครับมื้อนี้ นะครับ โอ้ย หัวงามอยู่ครับผม ครับ นะครับ โอ้ย เอ้ย ดินแข็งๆ ครับผม ดินแข็งๆ ครับผม โอ้ย โอ้ย เห็นนะ มึงขี้ดินพี่น้อง ดินแก่นๆ เลย ได้กันแล้วครับ ครับผม คุณมันแซงครับ หัวงามอยู่นะครับ ครับ อีกหนึ่งหัว อีกหนึ่งหัว โอ้ย สวยๆ สวยๆ ดินพุ้นนะ ดินพุ้นนะ โพดโพ โพดโพ โพดโพความแข็งของดิน ครับ หัวมันงามๆ อยู่ครับ อุ้ย สับนำกันครับ มาดินแก่นครับผม โอ้ย พุ้นนะ หัวมันก็งามอยู่นะครับนี่ ครับ ครับ ลุ้นนำกันครับ โอ้ย มันดินแก่น มันดินแข็งครับผม โอ้ย งัดนำกันเลยครับ งัดเลยครับผม ครับ ขึ้นได้แล้วครับ หัวกลมๆ มนๆ งามๆ อยู่ครับผม ขึ้นนี่หัวหนึ่งครับ อุ้ย หัวงามอยู่เด้อครับผม โอ้ย พุ้นนะพี่น้อง ปาด หัวงามอยู่ครับนี่ นะครับ งามๆ เลยนะครับ มาครับผม มาลุ้นมาชมกับหนุ่มน้อยเลยนะครับ เอ้ย เป็นกำลังแรงใจให้หนุ่มน้อยนำแน่เด้อครับ มาขุดมันดินแก่นนำหนุ่มน้อยเด้อครับผม มา โอ้ย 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 ปาด หัวนี่พี่น้อง โอ้ย พุ้นนะ โอ้ย งามๆ ครับผม นะครับ หัวพี่น้อง โอ้ย ติดฮากไม้ครับเจ้าพี่น้อง เอาได้บ่ล่ะนี่ ติด โอ้ย ติดฮากไม้พี่น้อง ติดฮากไม้ โอ้ย พุ้นนะ ลองสับมึงครับ โอ้ย แตกออกแล้วพี่น้อง งัดเลยครับ โอ้ย นี่ครับ หัวงามๆ อยู่ครับ มาครับ โอ้ย ลุ้นหัวนี้กับหนุ่มน้อยครับผม หนุ่มน้อยชอบดินแบบนี้ ท้าทายความสามารถครับ <laughs> มาครับ โอ้ย งัดนำหนุ่มน้อยเลยครับผม ปาด ขึ้นแล้วพี่น้อง ครับ โอ้ย หัวงามอยู่เด้ครับผม โอ้ย หักเคิ่งพี่น้อง โอ้ย หักเคิ่งเลยครับ มา โอ้ย โอ้ย ดินแก่นครับ โอ้ย หักพร้อม อีกหัวหนึ่งนี่ นี่ หัวนี้งามอยู่ บ่หัก
ใส่นี่ งามอยู่บ่
นี่ มา ไป งัดหัวนี่ หัวเป็นไง หัวยาวๆ แบบนี้ เอ้ย ขึ้นได้แล้ว อู้ หัวงามอยู่นะ ครับ หัวนี้พี่น้อง อุ้ย ค่อยงัดครับ โอ้โห มันหัวงามอยู่ มา งัดนำกัน ขุดนำกัน โอ้ย เดี๋ยวขึ้นโชว์ เดี๋ยวขึ้นโชว์ มา มา ว้าว ว้าว พู้นนะ หัวงามๆ อู้ นี่เลย หัวงามๆ ครับ มาครับ นี่ ว้าว พู้นนะ หัวงามอยู่ครับ อี มาครับค่ะ ขุดเป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อยด้วยครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ โอ้ย หนุ่มน้อยคิดว่าเพิ่นจะหัวใหญ่นะครับ หัวบ่ใหญ่พี่น้อง บ่ทันใหญ่ครับ โอ้ย มาครับ เบิ่งหัวนี้นำกัน สิหัวงามบ่ หรือสิได้น้อย บ่แม่นลูกอมคือบางหันอีกพี่น้อง <laughs> มาลุ้นนำกันครับ โอ้ย จะหัวสวยไหม สวยไหม หรือจะได้ลูกอม หรือจะได้อมยิ้ม โอ้ย อมยิ้มอันละบาทหรืออันละ 10 แล้วพี่น้อง โอ้ย มาครับ โอ้ย มา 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 โอ้ย บ่แม่นลูกอมตัวละพี่น้อง <laughs> มันแซงอยู่ครับ มันแซงอยู่ครับ ครับ ผลงานการขุดมันแซงมื้อนี้ครับผม ครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ